สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับสู่แซบเสยofficial นะครับ มื้อนี้มีอย่างนึงมารีวิวครับ พอดีว่าไปได้เมล่อนญี่ปุ่นครับ จากสามอังคารฟาร์มครับ เป็นฟาร์มที่อยู่ในจังหวัดสกลนครนะครับ เพิ่นปลูกในโรงเรือน เป็นเมล่อนญี่ปุ่นสกลนคร อ๋อ เบิ่งลายพุ้นนะ <laughs> ลูกนี้ราคา 109 บาทครับ 109 บาท เพิ่นห่อโฟมให้อย่างดีเลย เคยพาเจ๊โซดาไปกินเทื่อนึงครับ เป็นบิงซูเมล่อนครับ อยู่ร้านเพิ่น เป็นร้านอาหาร แต่ว่าตอนนี้กะเพิ่นปิดชั่วคราวครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นหาจังหวะมาเปิดใหม่อยู่ครับ เอ้า มื้อนี้ก็เลยคิดถึงบิงซูเมล่อนร้านเพิ่นครับ ก็เลยเพิ่นขายเมล่อนออกมา เมล่อนญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวเฮามาลองซิมครับ มารีวิวกันเบิ่งครับพี่น้อง ฝากนำนะครับ ก่อนเริ่ม EP นี้ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยกับแซบเสยofficial นำครับ เมล่อนญี่ปุ่น สามอังคารฟาร์มครับ เพิ่นมีเพจของเพิ่น ฝากนำเข้าไปเบิ่งกันได้ครับ พี่น้องสกลนครอยากกินเมล่อน ลองทักไปเบิ่งครับ เพิ่นขายอยู่ แต่ว่าต้องได้จองครับ เพราะว่าปลูกในโรงเรือนมันก็ออกตามที่เพิ่นเฮ็ดได้อะนะครับ ไปลองกันเลย เสียงไก่กับเสียงไก่ครับ เสียงข้างเฮือนก็พอข้างเฮือน อย่าโฟกัสที่เขียงนะครับพี่น้อง อ๋อ มาลุย มาลุย มาผ่าเบิ่ง บรรยากาศหน้าเฮือนครับ วันนี้พอดีเจ๊โซดาไปแล้ว เจ๊โซดากับแม่บ้านซิมแล้วลูกนึงครับ เมื่อวาน ส่วนป๋าแจ๊คคาแต่แห้ง มาซิมเบิ่งครับ อ๋อ กะยังบ่มีกลิ่นหอม บ่มีกลิ่นหยังได้ล่ะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นแนวนี้อยู่บ่ เมล่อนญี่ปุ่นเนื้อสีเขียว ซ้อนกับถ้วย คว้านเม็ดออก แมวก็พอแมว บาดนี้จอมมารบู เอามาเลี้ยงไว้ไล่หนูไล่กับแก้ก็บ่มา บ่เฮ็ดงานเลย เสียงยายครับ เสียงยาย ยายจ่มลานข้าว ย้านฝนตกห่ำ ข้างในก็หอมนะครับ ซิม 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 นะครับ เนื้อสีเขียว เอาเม็ดออกแล้วโลด เนื้อสีเขียว เฮ็ดหยังกินได้แน่ครับพี่น้อง เมล่อนญี่ปุ่น นะครับ ผ่าออกมาแล้วโลด เป็น EP สั้นๆ นะครับ เป็น EP สั้นๆ แค่รีวิวของซื่อๆ ครับ สิบ่ยาว EP นี้ เพราะว่าส่วนหลายแถวบ้านป๋าแจ๊คก็สิเป็นแคนตาลูปแตงโมกับแคนตาลูปเนื้อสีส้มครับ เมล่อนนี่บ่ค่อยมีคนปลูกกัน เนื่องจากมันน่าสิมีกระบวนการหลายอย่างครับ ลองซิมเบิ่ง ฉ่ำๆ มา หวาน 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 หวานเหมือนที่เคยไปกิน น่าสิเป็นบิงซู บิงซูเมล่อน แซ่บครับ ไปเบิ่งในเพจเพิ่นได้เลยของสามอังคารฟาร์ม สมราคา แซ่บ ขออีกจักอันเนี่ย นะครับ เปลือกก็ได้ หวาน มันก็มีความหวาน เนื้อฉ่ำ มันก็สิมีรสชาติแบบ ถามว่าคล้ายแคนตาลูปบ่ ก็คล้ายครับ แต่ว่ามันก็สิมีเอกลักษณ์ของมันมากกว่า แต่ความหวานฉ่ำนี่แบบ แซ่บครับ สมราคา ลูกละ 109 บาท ก็ถือว่าตามคุณภาพนะครับ เบิ่งลาย เบิ่งมาตรฐาน เอาลายพุ้นนะครับ สนใจครับ ใครสนใจอยากซิมครับ อยากลองซิมเบิ่งคือป๋าแจ๊คครับ ค้นหาเพิ่นเลยในเพจสามอังคารฟาร์มครับ ของจังหวัดสกลนคร เพิ่นปลูกในโรงเรือน แซ่บ ต้องไปสั่งจองนะครับ ลูกละ 109 บาท หรือว่าราคาก็แล้วแต่ช่วงเพิ่นครับ ลองทักไปสอบถามเบิ่งครับ สนใจไปเลย บ่ผิดหวังแน่นอน เอา EP นี้ก็สิประมาณนี้ครับ เพราะว่าแค่มารีวิวให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งซื่อๆครับ มาซิมนำกันครับ กับเมล่อนของสามอังคารฟาร์มครับ เมล่อนญี่ปุ่น สำหรับ EP นี้ก่อนจากไปก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยกับแซบเสยofficial นำครับ พุ้น โอ้ย กลับมาพบพ้อกัน EP หน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ บ๊ายบาย